สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม ย้อนรอยหกทรชน ลวงนักศึกษาแพทย์ ขึ้นรถบัสในประเทศอินเดีย และรุมกระทำชำเราเธออย่างทารุณ หลังศาลสูงสุดของประเทศอินเดีย สั่งประหารฆาตกรทั้งสี่คน ให้สมกับที่พวกเขาเหล่านั้นได้ทำกับเหยื่อเรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน น่าสยดสยองปนความเศร้าเพียงใด เราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ รอยยิ้มไม่ได้แสดงถึงความสุขเพียงอย่างเดียว แต่รอยยิ้มยังแสดงถึงความเข้มแข็งของหัวใจได้อีกด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ชโยติซิงห์ หญิงสาวชาวอินเดียวัย ยี่สิบสาม ปี เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่กรุงนิวเดลีชโยติเป็นนักศึกษาแพทย์ เธออยู่ระหว่างฝึกงานเป็นนักกายภาพบำบัด ชโยติเป็นคนพูดน้อย มีนิสัยสุภาพเรียบร้อย แต่มีความเฉลียวฉลาดมาก เธอใฝ่ฝันอยากเป็นคุณหมอ เพื่อช่วยเหลือสังคม และเธอก็ตั้งใจเรียนอย่างหนัก เพื่อทำความใฝ่ฝันให้เป็นจริง ชโยติเองเธอไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอะไร พ่อของเธอเป็นพนักงานทำความสะอาด เขาอยากให้ลูกสาวอันเป็นที่รัก มีอนาคตที่สดใส ผู้เป็นพ่อต้องเอาที่ดินไปจำนอง เพื่อให้ลูกสาวได้เรียนต่อ เธอจึงช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ ด้วยการรับสอนพิเศษเด็กๆ และทำงานพาร์ทไทม์ต่างๆ เป็นค่าใช้จ่ายในระหว่างเรียน ชโยติมีคนรักที่ชื่อว่าอวินทรา ประทับปันดีเขาอายุ ยี่สิบห้า ปี แฟนหนุ่มของเธอคนนี้ เขาทำงานด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ทั้งคู่รู้จักกันมาประมาณ สอง ปีแล้ว แล้ววางแผนจะแต่งงานกันในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม ทั้งคู่ก็ช่วยกันเรียน ช่วยกันฝึกงานและเก็บเงิน เพื่อหวังจะสร้างครอบครัวในวันข้างหน้า เมื่อครั้นหมดเวลาฝึกงาน เขาทั้งคู่ก็ได้นัดหมายกัน ในวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองพันสิบสองชโยติกับอวินทราได้ชวนกันไปดูหนังที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงนิวเดลี เมื่อหนังจบทั้งคู่หนุ่มสาวก็ได้เรียกรถสามล้อกลับบ้าน แต่รถกลับพามาส่งที่ป้ายรถเมล์ในเวลาเดียวกันนั้น ห่างออกไปราวๆ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ในสลัมแห่งหนึ่ง ก็ได้มีผู้ชายชื่อรามสิงห์ซึ่งมีอาชีพเป็นคนขับรถโดยสารมินิบัส ได้นั่งดื่มแอลกอฮอล์กันอยู่และมีชายอีกคนนั่งอยู่ข้างๆ เขาชื่อว่ามูเกส ผู้เป็นน้องชาย ส่วนชายอีกคนชื่อว่ามูฮัมหมัด เด็กรถผู้ช่วยเหลือเขา และอักษนัย เพื่อนที่ขับรถโดยสารด้วยกัน เมื่อชายเหล่านั้นเมาได้ที่ทั้งสี่คน เขาก็ชวนกันขับรถมินิบัสออกไปหาอะไรสนุกๆทำกัน แล้วก็ไปแวะรับเพื่อนอีกสองคน คือภาวัน พ่อค้าขายผลไม้ และวินัย เทรนเนอร์ฟิตเนส ทั้งหกคนขับรถออกมาถึงป้ายรถเมล์ที่ชโยติกับอวินทรารอรถอยู่ และจอดแวะรับ โดยมูฮัมหมัดแกล้งทำเป็นเด็กรถ ส่วนอีกสี่คนแกล้งทำเป็นผู้โดยสาร เมื่อทั้งคู่ขึ้นไปบนรถแล้วชโยติกับอวินทราถึงได้พบว่าทุกคนกำลังเมาและไม่ใช่ผู้โดยสารจริงๆ แต่ก็ไม่ทันแล้ว พวกเขาเหล่านั้นใช้ท่อนเหล็กทุบตีอวินทราจนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นชายฉกรรจ์ก็ได้ลากชโยติไปที่หลังรถเพื่อกระทำชำเราเธอ แต่หญิงสาวก็ต่อสู้ขัดขืนจนสุดชีวิต รวมทั้งเธอได้กัดคนร้าย ทำให้ชายฉกรรจ์เหล่านั้นโกรธมากพวกเขาทุบตีเธอด้วยท่อนเหล็ก แล้วรุมกระทำชำเราเธอชโยติอย่างทารุณ จนหญิงสาวหมดแรงขัดขืนนอนแน่นิ่งไป ส่วนตัวมูเกสเอง เขาก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆนานนับชั่วโมง เพื่อให้ทุกคนได้วนขืนใจชโยติจนครบทุกคน รวมทั้งเปลี่ยนคนขับเพื่อให้ตัวเขาเองได้ไปกระทำชำเราเธออีกด้วยแต่ในระหว่างนั้นชายฉกรรจ์ก็ทำร้ายชโยติอย่างโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนา ทั้งชกต่อย ทั้งใช้ท่อนเหล็กตี รวมถึงเอาท่อนเหล็กทิ่มเข้าไปในอวัยวะเพศ และทวารหนักจนทำให้ลำไส้ติดออกมา จากนั้นเหล่าชายฉกรรจ์ก็ได้จับตัวอวินทราและชโยติ ซึ่งอยู่ในสภาพเกือบเปลือยเปล่า โยนทิ้งลงข้างทาง แล้วยังพยายามถอยรถกลับมาทับเขาทั้งคู่ แต่อวินทรากัดฟันสู้ เขาพาชโยติหนีได้ทัน แต่ในระหว่างนั้นเองก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมา เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าช่วยเหลือเลย สุดท้ายอวินทราได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนชโยติเอง บาดเจ็บสาหัสทั้งอวัยวะภายนอกและภายใน เธอได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในนิวเดลี และส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในประเทศสิงคโปร์ แต่สุดความสามารถของแพทย์แล้ว ที่จะยื้อชีวิตของเธอเอาไว้ได้ ชโยติได้เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบสอง และเช้าของวันที่ สามสิบ ธันวาคม ร่างของชโยติก็ได้ถูกส่งกลับมาที่ประเทศอินเดีย ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำ ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว และคนทั้งประเทศ นายกรัฐมนตรีของประเทศอินเดียเอง ก็มาร่วมรับร่างอันไร้วิญญาณของเธอที่สนามบินด้วยตนเองหลังจากนั้นไม่นาน ข่าวนี้ก็เป็นที่โด่งดังทั่วทั้งประเทศอินเดีย ทางเจ้าที่ตำรวจสืบค้นหาตัวคนร้ายทั้งหกจนเจอ จากนั้นทางการจึงนำตัวเหล่าชายฉกรรจ์ไปสอบสวน ตอนแรกทั้งหกทรชนได้ให้การรับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่หลักฐานต่างๆทางนิติเวชรวมทั้ง ดี เอ็น เอ และคำให้การของอวินทรา มัดตัวพวกเขาทั้งหกไว้จนดิ้นไม่หลุด และไม่นานข่าวนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลก และคนทั้งอินเดียเองก็โกรธแค้นมาก ประชาชนออกมาประท้วงเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับชโยติกันทั่วทั้งประเทศ โดยพวกเขาเรียกเธอว่า นิรพายา เนื่องจากกฎหมายอินเดียห้ามเปิดเผยชื่อจริงของเหยื่อที่ถูกกระทำชำเรา แต่ต่อมาพ่อของชโยติบอกว่าอยากให้โลกได้รู้จักและจดจำชื่อของลูกสาวของเขา จึงมีการเปิดเผยชื่อจริงของเธอชื่อนิรพายากลายเป็นสัญลักษณ์ในการเรียกร้องของคนอินเดีย เพื่อให้ทางการแก้กฎหมายทำร้ายทารุณขืนใจผู้หญิง และให้มีโทษหนักยิ่งขึ้น ทำให้เกิดการตื่นตัวเรื่องการคุกคามทางเพศของผู้หญิงอย่างกว้างขวาง รวมทั้งมีการเรียกร้องให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งหกคน ต่อมาในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม นายรามสิงห์ก็ได้เสียชีวิตลงในเรือนจำแต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาจบชีวิตตนเองหรือว่าโดนสังหารกันแน่ทำให้เหลือผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน เพราะมูฮัมหมัดเองซึ่งเป็นเยาวชนถูกแยกตัวไปพิจารณาคดีต่างหาก ตามกฎหมายเยาวชนของประเทศอินเดียแล้ว นายมูฮัมหมัดคนนี้แม้เขาจะอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี แต่เขามีพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมกว่าใคร เขาเป็นคนวางแผนชวนชโยติขึ้นรถ และเป็นคนกระทำชำเราเธอถึงสองครั้ง เป็นคนเอาแท่งเหล็กทิ่มเข้าไปในอวัยวะเพศ และทวารหนักของเธอ พร้อมกันนั้นยังลากเธอโยนลงจากรถอีกต่างหาก แต่บทสุดท้ายแล้ว เขาผู้นี้ก็รอดชีวิตไม่โดนประหาร มูฮัมหมัดถูกนำตัวไปขึ้นศาลเยาวชน โดยไม่มีการเปิดเผยชื่อและหน้าตาแต่ทางสื่อหนังสือพิมพ์เองก็สืบรู้จนได้ หลังถูกกักขังในสถานพินิจนาน สาม ปี เขาก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา แล้ว เอ็น จี โอ ของหน่วยงานหนึ่ง ก็รับตัวเขาไปดูแลต่อ เพื่อให้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น แต่ภายหลังก็มีการปกปิดชื่อหน่วยงานที่รับตัวมูฮัมหมัดไป แล้วยังเปลี่ยนชื่อให้มูฮัมหมัด และลบประวัติอาชญากรรมให้ด้วยทำให้คนอินเดียไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนพวกเขาเหล่านั้นต้องออกมาชุมนุมคัดค้านการปล่อยตัวใจกลางกรุงนิวเดลี ต่อมาไม่นาน ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า มูเกตได้ให้สัมภาษณ์ในรายการสารคดี Story View ของสำนักข่าว บี บี ซี อังกฤษ แสดงทัศนคติที่น่ารังเกียจขยะแขยงหลายอย่าง อาทิเช่น ถ้าชโยติไม่ต่อสู้ขัดขืน ยอมให้พวกผมนั้นกระทำชำเราแต่โดยดี เธอก็คงไม่ต้องมาเสียชีวิต เพราะพวกผมกระทำชำเราเธอจนสำเร็จความใคร่ แล้วก็คิดว่าจะปล่อยตัวเธอไป เรื่องราวก็คงไม่บานปลายขนาดนี้ และผู้หญิงที่ออกจากบ้านตอนกลางคืน ถ้าถูกลวนลาม หรือคุกคามทางเพศ พวกเธอเหล่านั้นก็ต้องโทษตัวเอง เพราะผู้หญิงดีๆที่ไหนกัน จะออกนอกบ้านเวลากลางค่ำกลางคืน ถ้าศาลตัดสินโทษประหารชีวิตตนและพวก ต่อไปผู้หญิงจะอันตรายมากขึ้นเพราะผู้คนที่ถูกคุกคามทางเพศเหล่านั้น ก็ต้องโดนคนอย่างพวกผมสังหาร เพื่อปิดปาก เรื่องจะได้จบ คำสัมภาษณ์หนึ่งในเหล่าชายฉกรรจ์ที่ทารุณชโยติและแฟนหนุ่มของเธอ หลังจากนั้นกระบวนการอุทธรณ์และการพิจารณาคดีที่ยาวนานกว่า เจ็ด ปี ในที่สุดเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบ ศาลสูงสุดของประเทศอินเดียก็ได้ตัดสินโทษให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสี่คนโดยกำหนดวันแขวนศีรษะของพวกเขาในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า หลังจากการอ่านคำพิพากษา ผู้คนพากันปรบมือ แสดงความยินดีให้กับคำตัดสินครั้งประวัติศาสตร์นี้ ในขณะที่พ่อแม่ของชโยติก็พึงพอใจในคำตัดสินนี้เช่นกันแต่สุดท้ายแล้วทางการก็ได้เลื่อนการประหารชีวิตเหล่าชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนมาเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ เวลาประมาณตีห้าครึ่ง ทางการของประเทศอินเดียเองก็ได้ทำการประหารชีวิตนักโทษทั้งสี่ด้วยการแขวนศีรษะของพวกเขาเหล่านั้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเลื่อนการประหารชีวิตมาแล้วถึงสามครั้ง แม่ของเหยื่อบอกว่าในที่สุดความยุติธรรมก็เดินทางมาถึง เธอมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมาน มานานถึง แปด ปี ก็เพื่อรอวันนี้ แม่ของเหยื่อบอกต่ออีกว่า การแขวนศีรษะทั้งสี่ทรชนนี้ คือการส่งสัญญาณถึงทุกคนในประเทศอินเดีย ผู้หญิงจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้น และครอบครัวที่มีลูกชายเอง จะได้สอนลูกโดยใช้กรณีนี้เป็นตัวอย่างจริงๆแล้ว เหล่าชายฉกรรจ์ที่ทารุณคู่รักที่กำลังเรียน และจะมีงานทำที่ดี เพื่อเป็นอนาคต เพื่อต่อลมหายใจให้ตนเองและครอบครัวนั้น เขาก็กำลังจะแต่งงานกันในเร็วๆนี้ แต่หัวใจเศร้า กลับมาเจอหกชายฉกรรจ์ลวงโลกเสียก่อน หนึ่งในนั้นเสียชีวิตในเรือนจำหนึ่งราย รอดเพราะเป็นเยาวชนอีกหนึ่งราย ทั้งๆที่เขาเป็นคนเริ่มเรื่องราวทั้งหมด และอีกสี่รายก็ได้ถูกประหารชีวิตลงข่าวนี้จึงเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วทั้งโลก ไม่ใช่แค่ประเทศอินเดียอย่างเดียว ทีมตรวจสอบความจริงของสำนักงานข่าว บี บี ซี News ก็ได้นำข่าวไปลงรายละเอียดดังนี้ ชายสี่คนที่มีความผิดก่อเหตุรุมข่มขืน และฆาตกรรมผู้หญิงคนหนึ่งบนรถบัสกลางกรุงนิวเดลีในปี สองพันสิบสอง กำลังจะถูกประหารชีวิตในอีกไม่กี่วันหลังจากศาลสูงสุดปฏิเสธฎีกาขอลดโทษประหารของหนึ่งในนักโทษทั้งสี่คน ศาลอินเดียยังคงพิพากษาลงโทษประหารชีวิตในการกระทำความผิดอาญาที่ร้ายแรงหลายอย่าง แม้ว่าไม่มีการประหารชีวิตนักโทษเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สอง พันสิบห้า ขณะที่หลายชาติมีอัตราการลงโทษประหารชีวิตที่สูงกว่าในอินเดียมาก โดยมี สี่ ประเทศที่ลงโทษประหารชีวิตรวมกันมากที่สุดตามสถิติในปี สองพันสิบแปด Amnesty International ซึ่งเป็นกลุ่มสิทธิมนุษยชน ระบุว่าทั่วโลกมีการพิพากษาโทษประหารชีวิตลดลง โดยปีที่แล้วมีการลงโทษประหารชีวิตน้อยที่สุดในรอบ สิบ ปี ในปี สองพันสิบแปด นี้เอง โทษประหารชีวิตส่วนใหญ่ถูกใช้กับผู้กระทำความผิดฐานฆาตกรรม และการฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางเพศอยู่ที่ สี่สิบห้า คน และ ห้าสิบแปด คนตามลำดับในหลายหมวดหมู่ของประมวลกฎหมายอาญา ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ของประเทศอินเดียเอง อนุญาตให้ลงโทษประหารชีวิตได้ นอกจากนี้แล้วยังมีกฎหมายของส่วนกลาง และกฎหมายระดับรัฐอีก ยี่สิบสี่ ฉบับที่มีการลงโทษประหารชีวิตจากข้อมูลเบื้องต้นของมหาวิทยาลัยกฎหมายแห่งชาติในกรุงนิวเดลี ระบุว่านับตั้งแต่ได้รับเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด การประหารชีวิตส่วนใหญ่เกิดขึ้นในรัฐอุตตรประเทศ ซึ่งได้ประหารชีวิตคนไปแล้วกว่า สามร้อยห้าสิบสี่ คน รองลงมาได้แก่รัฐหรยานา เก้าสิบ คน และรัฐมัธยประเทศอีก เจ็ดสิบสาม คนข้อมูลจากมหาวิทยาลัยกฎหมายแห่งชาติระบุต่ออีกว่าในปี สองพันสิบแปด นี้เพียงปีเดียวศาลต่างๆก็ได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และถือเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในรอบเกือบ ยี่สิบ ปี จำนวนโทษประหารชีวิตจากความผิดฐานฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงทางเพศที่ศาลในประเทศอินเดียตัดสินในปี สองพันสิบแปด เพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการแก้กฎหมาย ส่วนในประเทศปากีสถานเอง ปีที่แล้วก็มีการตัดสินลงโทษประหารชีวิตไปกว่า สองร้อยห้าสิบ คน และในประเทศบังกลาเทศก็มีมากกว่า สองร้อยยี่สิบเก้า คน ขณะที่ทั่วโลกจากสถิติพบว่ามีการลงโทษประหารชีวิตในปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน น้อยกว่าปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน Amnesty International ซึ่งรณรงค์ต่อต้านโทษการประหารชีวิตระบุว่ามีการประหารชีวิตเกิดขึ้นในปีที่แล้วกว่า หกร้อยเก้าสิบ คน ลดลงจากปี สองพันสิบเจ็ด กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันสิบแปด นี้ การประหารชีวิตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในเพียงแค่ สี่ ประเทศเท่านั้น ได้แก่ประเทศอิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย เวียดนาม และประเทศอิรัก ทางการเวียดนามยืนยันเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วว่า ได้ประหารชีวิตคนไปแล้วกว่า แปดสิบห้า คน ถือเป็นการเปิดเผยข้อมูลที่มักไม่ค่อยเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นัก โดยในปีก่อนๆ ประเทศเวียดนามก็ไม่เคยเปิดเผยจำนวนการประหารชีวิตเลย ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีจำนวนการประหารชีวิตเพิ่มขึ้น ในปีที่แล้วเพิ่มกว่า สี่สิบ บหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศเวียดนาม ประเทศญี่ปุ่น ก็มีการประหารคนไปแล้วกว่า สิบห้า ราย ประเทศปากีสถานเอง ก็มีการประหารชีวิตคนอย่างน้อย สิบสี่ ราย และประเทศสิงคโปร์อีก สิบสาม ราย ส่วนประเทศไทยกลับประหารชีวิตคนเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ส่วนในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง เป็นปีที่สองแล้วที่มีการประหารชีวิตคนเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ โดยมีการประหารชีวิตคน ยี่สิบห้า คนในปี สองพันสิบแปด เทียบกับจำนวน ยี่สิบสาม คนในปี สองพันสิบเจ็ด แต่มีอีกหลายเรื่องที่ต้องคำนึงถึงในการพิจารณาตัวเลขต่างๆเหล่านี้ ก็คือสถิติเหล่านี้ไม่รวมกับประเทศจีน ซึ่ง Amnesty International เชื่อว่ามีการประหารชีวิตคนไปหลายพันคน แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ จุดจบของคนชั่วคือ ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความตายที่มาเยือน แต่เขาไม่เคยกล่าวคำขอโทษ หรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ และแอดมินต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจ กด Subscribe ให้เรา แวะมาคอมเมนต์ แนะนำแต่สิ่งดีๆ เพื่อให้แอดได้ปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวน ฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดี แอดและทีมงานทุกคน ขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย